สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะวันนี้ผมก็ได้มีเพลงที่ผมได้แต่งขึ้นมาเมื่อกี้นะฮะพอแต่งเสร็จ ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ยังไงก็เลยไปยืมโทรศัพท์ของน้องข้างบ้านนะฮะมาถ่ายเก็บไว้นะฮะ และซึ่งไหนๆก็ถ่ายแล้วนะครับก็เลยนำมาขออนุญาตนำมาโพสให้เพื่อนๆได้ฟังกันเลยดีกว่านะครับก็ เพลงนี้พูดถึง เราอยากบอกคนที่เรารักนะครับว่าขอบคุณมากๆที่อยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอดนะฮะซึ่ง ถ้ามองในมุมกว้างก็เหมือนผมกำลังจะบอกเพื่อนๆด้วยนะฮะว่าขอบคุณเพื่อนๆที่รักทุกคน ที่อยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอด ลองฟังเนื้อหาของเพลงนี้ดูนะฮะถ้า เพราะไม่เพราะยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเพราะก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกันเพลงนี้ชื่อว่า คนแรกและคนสุดท้ายครับลองฟังดูครับ เธอคือคนที่ฉันรัก เธอคือคนที่ใจฉันเรียกหา ในยามใดที่ใจอ่อนล้า เธอพร้อมเคียงข้างกัน ในวันใดที่ใจปวดร้าวอ่อนแอไม่มีใคร เธอไม่เคยทิ้งฉัน ไม่ว่าเราจะสุขจะทุกข์มีเธอทุกวัน เธอคือหนึ่งในหัวใจ เพราะเธอคือคนแรกในชีวิต และเป็นคนสุดท้ายที่ฉันมีเพราะเธอเป็นคนแสนดี ในวันนี้อยากบอกว่าฉันโชคดีเหนือใครเพราะเธอไม่เคยทิ้งกัน ในวันที่ฉัน รู้สึกเหนื่อยล้าหมดแรงไม่มีใครให้เธอไปเลยทั้งใจ ของฉันตราบวันสิ้นลม ในวันใดที่ใจปวดร้าวอ่อนแรงไม่มีใคร เธอไม่เคยทิ้งฉัน ไม่ว่าเราจะสุขจะทุกข์มีเธอทุกวัน เธอคือหนึ่งในหัวใจ เพราะเธอคือคนแรกในชีวิต และคือคนสุดท้ายที่ฉันมีเพราะเธอเป็นคนแสนดี จากวันนี้ อยากบอกว่าฉันโชคดีเหนือใคร เพราะเธอไม่เคยทิ้งกัน ในวันที่ฉัน รู้สึกเหนื่อยล้าหมดแรงไม่มีใครให้เธอไปเลยทั้งใจ ของฉันตราบวันสิ้นลม ให้เธอไปเลยทั้งใจ ของฉันตราบวันสิ้นลม โอเคนะฮะนี่คืองานเพลงที่ผมได้เพิ่งจะได้แต่งขึ้นมาเมื่อกี้นะฮะแต่งเสร็จก็วิ่งไปขอยืมโทรศัพท์ของน้องข้างบ้านนะฮะมาถ่ายวิดีโอนะฮะก็ ซึ่งน้องก็ใจดีนะฮะ ให้ยืมโทรศัพท์แล้วก็สอนผมมาด้วยนะฮะว่ากดตรงนี้ตรงนี้ ถ้าก็ผมมองไม่เห็นนะฮะจะให้ผมเขียนไว้มันก็ เขียนไม่ได้นะฮะก็ไหนๆผมก็ ถ่ายเป็นคลิปแล้วก็เลยให้น้องก็โพสต์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเลยนะครับก็ เพลงนี้ชื่อว่าคนแรกและคนสุดท้ายนะครับก็ เนื้อหาของเพลง ก็ คงจะไม่ต้องอธิบายอะไรนะครับเพื่อนๆก็ลองฟังกันดูนะครับชอบไม่เพราะยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกผมด้วยแล้วกันนะครับก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะฮะที่คอยติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กันมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกการแชร์วิดีโอนะฮะถ้าเพลงนี้ เพราะไม่เพราะยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะฮะถ้าเกิดฟังได้ก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคฮะเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ